หนาวแล้วเด้อค่ะ หนาวแล้วเด้อค่ะ หนาวแล้วก็ได้ใส่แล้วเด้อค่ะ เกิบในบ้านค่ะ ได้ใส่แล้วนะคะ เกิบในบ้าน พยากรณ์อากาศบอกว่า วันนี้ ยามกลางคืน องศาสิติดลบเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้อยู่ที่ โอ้ย ตาย ยับเข้าไป ตอนนี้อยู่ที่ 10 องศาก็จริง แต่ว่ามื้อนี้พยากรณ์อากาศออกมาแล้วนะจ๊ะ จะอยู่ที่ ตอนนี้ 3 ทุ่มกว่าเอง 3 ทุ่มกว่า แต่ว่าพ่อใหญ่เบิ่งข่าวแล้วว่า มันสิอยู่ลบ องศาสิติดลบ เพราะว่ามื้อนี้จริงๆ มันสิ จริงๆ อะ ฝนสิตก โอ้ย จริงๆ หิมะสิตก แต่มันตกบ่ได้ มันก็เลยกลายเป็นฝนนะคะ แต่ว่าหม่องอื่นขาวโพลนแล้ว ยังแต่บ้านแม่ใหญ่น้อย นี่ต้นเดือน วันนี้วันที่ 6 ตุลาเนาะ แม่น้อยเอามาให้เพิ่นเบิ่งแล้ว ฉันซื้อให้เธอแล้ว <laughs> ฟิล์มมา ฉันซื้อให้เธอแล้ว เธอต้องใส่ เจ้ามีบ่ บ่ ข้อยเข้าไปในเว็บเลย ข้อยซื้อราคา 300 กว่า ข้อยซื้อได้แค่ 39 หนึ่ง มื้ออื่นบอกเพิ่นว่าให้ใส่แต่อันกางเกงใน แล้วก็ใส่ตัวนี้ โอเค เพิ่นว่า <laughs> Så det luft kommer ลมมันมาจากทางนี้ค่ะ ประตู แม่นปิดสนิทมันก็หนาว แม่น้อยก็เลยบอกให้เพิ่นใส่ มื้ออื่นจะใส่แต่ส่งในเด้อ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลมๆ โลดว่าซั่น เป็นหวัดเป็นไอและอากาศบ่ดี ยกเข้ามาวังแลงนี่มันหนาวแฮงพี่น้อง มันเพิ่งหนาวแฮงมื้อนี้เนาะ มันหิมะสิตก ตอนยกเข้ามาน่ะ เหี่ยวเอาเยาะอยู่ บัดเข้ามาอยู่หม่องอุ่นแล้วมันเริ่มสดแล้วพี่น้อง มันเริ่มซื่นน่ะ แม่น้อยสิยับไปไว้หั่น ใกล้ๆ อันแผงความร้อน เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิเอาอัน M150 มาหดเพิ่นซุมนี้ ใบเตย นางก็สวย สวย กลับข้างให้มันใส่พลังงานในการแหงนกลับคืนเลย ผักบุ้ง ไอ้ปูบ่มา คันไอ้ปูมามันเด็ดเมือบ้านแล้วนี่ Samma program hela tiden.
Sofia från Nassau på bröllopsnatten 1855.
รูปสองเฒ่า รูปสองเฒ่าตั้งแต่ 16 17 ปีที่แล้วเด้นี่ Vi cut Vad jättelänge som jag kommer Vilja förut. Thai klänning. Vad länge sen sån.
Ja.
Godnatt. บ่ไหวละ
Ja, jag går sleep.
อ๋อ เยี่ยวแล้วก็สินอนตั๊ว หนาวแล้ว เช้ามาผัดแดด แต่ว่าหากลม ลม สังเกตปลายไม้ แม่น้อยสิเก็บผักอันสิริออกเบิ่งมันสิเกิดให้บ่ มันอยู่โดนๆ ตั้งแต่แม่น้อยซื้อมาแล้วใบมะกรูดนี่ ส่ำเก่า ส่ำเก่าอยู่ ฮอดแต่แตกนี่ แม่น้อยตัด ทางนี้ผัดออกดอก จ่งไว้ก่อนทางนั้นซั่น ใบมันหลาย เก็บไว้ถ้าใส่แกงใส่ต้ม มันบ่แตกบ่หยังจักเทื่อหลายก็ลองเบิ่งกันน่ะ ตั้งแต่ซื้อมาเด้นี่ซุมนี่ ลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด มันคือนานแตก สลักกรรไกรวางไว้ไสบางหั้น ตัดเบิ่งมันสิป่งบ่ เพราะว่าซุมนี้แม่น้อยตัดแล้วมันป่ง เอ้า ตกลงตารางพุ้น อ้าว เหลือหน่อยหนึ่งทางนี้ ใส่เบิ่งทางนี้ คือผ้าก่อน เปิดไว้บ่ได้พี่น้อง มันแดดแฮง แม่น้อยนอนบ่ได้ แดดส่อง คือออก นี่ก็บ่ไปไสมาไส สาระแหน่ไทยนี่ปลูกยากอีหลี เป็นเคิ่งปีแล้วพี่น้อง แต่ก่อนเฮ็ดงานพุ้น ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดงานแหม จนป่านนี้ เออ โลนแล้วบักกูดน่ะ ใส่ละถุง หน่วยเดียว ก็พอโลนอยู่ดอก โดนละ จะใส่ตู้ไว้ ใส่ช่องฟรีซไว้ หาอยากนั่นเอามาปาดใส่มันยังหอม แกงพอกแกงเผ็ด เบิ่งมันสิเกิดให้กูบ่ วนเวียนอยู่นำผักมีสี่หญ้านี่แหละ ซุมนี้มันป่งใหม่นี่ เฮาสิเด็ดออกแล้วก็สิเอากรรไกรตัด ตัดหนามมันแหมพี่น้อง เบิ่งในของเขาเจ้าว่า เดี๋ยวเฮ็ดแล้วก่อน ตัดหนาม ตัดยอดมันออกแล้วเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด มันสิไปงามสูงแต่เทิงๆ นั่นติ เดี๋ยวสิไปเอาน้ำมาหดแบบแลงๆ พุ้นล่ะ มันฮ้อนตอนนี้หดบ่ได้ดอก สะระแหน่ไทย โอ้ย พอยอมยอ นี่ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง สิเอาใส่ช่องฟรีซไว้ แกง จะเล็มผักแล้วจะให้มันป่งใหม่ จะเล็มออกให้หมดเลยนี่ ก็พอได้กินอยู่เด้อจ้า ไปเอาอยู่หลังบ้านอีก ก็จะได้กินอีกอยู่ สิเล็ม ซุมตายก็ให้มันถิ่มไปเนาะ อากาศผีบ้าผีบอ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน บ้าบอคอห่าน มื้อคืนนี่หนาวหลาย ผักบุ้งข่อยหด ข่อยได้เอามาเสื่องไว้ นั่งเล็มมันก่อนพี่น้อง สิได้ผัดน้ำมันหอยย้อนอยู่บ่นี่ ตัดมันก่อน ตัดมันก่อน บ่งาม แต่หามันปลอดสารพิษอยู่ล่ะพี่น้อง เอาไปล้างจั่วๆ แล้วก็ผัด ได้หยุมหนึ่ง พอได้กินย้อนอยู่เด้อ ผัดเต้าเจี้ยวเนาะ ดาดกระทะจวดๆ โอ้ย มันสิได้กินบ่ล่ะบักพริก คือหนาวมาแล้ว มันสิบ่ได้อ่อมซะบ่ จัดแต่ง เทื่อมันขึ้นให้กินอีก หนาวก็แม่นอยู่ ถ้ามันขึ้น บ่ขึ้นแล้วก็แล้วไป ซุมบ่งามออก ใส่เบิ่งซุมนี่บาดนี้ ปลูกทิ้งๆ หั้นได้กิน คันปลูกตั้งใจบ่ได้กิน คือบักพริกคือกัน โห้ยทิ้งๆ กากพริกในกระป๋อง แต่ว่ามันบ่มีตัวดัน บ่มีไม้ดัน เบิ่งมันสิได้กินหรือสิได้จั่งใด เพราะว่ามันหนาว เบิ่งฟังเสียงลมพี่น้องเอ้ย วืดๆ อยู่ พู้นนะ ลม วืดๆ อยู่ ได้อยู่เด้ สิไปดาดน้ำมันจวดจาดราดข้าวจักหน่อยนี่ กินจริงเด้พี่น้อง ข้าวก็หุงแล้วนี่ <laughs> ข้าวกำลังหุง จะตักข้าวเลยนะ กินจริงนะนี่ ไม่ได้โกหกนะนี่ ทำจริงก็กินจริงเลย เนี่ย ปรุงไว้แล้วเรียบร้อย ล้างไว้แล้ว จวดจ้าดเลยจ้า จริงจังนะเนี่ย ตักข้าวไว้แล้วเรียบร้อย บ่ได้เพิ่นพี่น้อง ผักหน้าต่าง ผัดผักบุ้ง ใส่เต้าเจี้ยวล้วนๆ น้ำมันหอยนิดหน่อย ผงชูรส น้ำตาล เอ้ย บ่ได้ยากเด้ กับข้าวข้อยมื้อนี้ง่ายๆ อิ่มได้เพราะผักหน้าต่างนะคะ ผักกำพร้า พอได้อยู่ได๋พี่น้อง พอได้อยู่ได๋ อิ่มย้อนอยู่ได๋ พ่อแม่น้องบ่มักผักแบบสลบสไล ราดข้าวก่อน อิ่มแซ่บนัวเหมือนกันละจ้า เมนูนี้เก็บผักในกระถางตามหน้าต่างก็ได้กินอยู่ ไปแล้วพี่น้อง กินได้บาด หิวข้าวแล้วได้บาด แซ่บแท้แน่นอนจ้า